เที่ยวแบบใหม่
มีแต่เรื่องให้ Amazing กลัวแดดแรงๆ แต่คลื่นก็แรงด้วยนี่ ไม่กล้ากินอะไรใหม่ๆ รู้อีกที
ไม่เรื่อง
ร้อยแรง
ห่างกันเล่มน้อยนึงลูก
รักษาระยะห่าง แต่ความเท่เนี่ย ไม่ห่างกันเลย ใส่หน้ากากเข้าหากัน แต่รู้ทันนะว่ายิ้มให้อ่ะ ช่วยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลซะงั้น แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม